คันนี้เป็น สามพัน โปรนะครับ ขับโดยเป๋อสุพรรณนะครับ รันแรกวันนี้ครับซ้อมนะครับ สิบจุดสี่ศูนย์หนึ่ง ครับ หนึ่งสี่สี่สี่ ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คันนี้เป็น เอฟ ห้า Pro นะครับ
อันนี้พี่เบิร์ดขับ รอบที่แล้วขับได้แปดเจ็ดรถยังสูงไม่ลง ว่า สติ๊กเกอร์หรือทำสีพังหรือเปล่า เรามาดูกัน
สองอะไรซิ่งครับ เบิร์ดเหม่งโฟกาลาดครับ รันแรกครับกับช่วงล่างใหม่ครับหนึ่งสี่สี่หกครับ เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ สองร้อยสามสิบสี่ คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า โปรนะครับ ขับโดยพี่เอ็มเอกชาติครับ
ที่ด้วย ตีนโหดด้วย
อ๋อออกไม่ได้ครับหนึ่งสี่ห้าหกครับเอ้ยหนึ่งห้าสี่หก คันนี้เป็นโปรสามพันครับ หนึ่งห้าห้าห้าครับ รันแรกสำหรับวันนี้นะครับ สองร้อยสิบเจ็ดครับ สิบจุดสองหนึ่งเจ็ด คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า turbo standard ครับ นี้วันพฤหัสวันที่สามสิบเดือนหกนะครับวันนี้ซ้อมเพื่อแข่งวันเสาร์นี้ครับสองกรกฎาคมครับ สองห้าหกห้าครับงานอีซูซุเรสสปิริตสนามที่สองครับ อุ้ยว้าวครับหนึ่งแปดครับออกไป ไหลไปเลยครับสิบสามสี่เนี่ยสามศูนย์ครับหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม นี้รันที่สองสำหรับคันนี้นะครับ ลงสนามซ้อมนะครับ เทอร์โบ standard
เก้าเอา เอาเอาเลย